ลักษมีบอกมาริชกาว่าเธอรู้ว่ามาริชกาคิดที่จะทำอะไรและมันจะต้องเป็นสิ่งที่ไม่ดีให้จำไว้ว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นตัวเธอจะไปจากที่บ้านหลังนี้และจะไม่มีใครหยุดเธอได้มาริชกาบอกว่าจะรอดูอายุธแอบได้ยินที่ลักษมีพูดเขาวิตกกังวลอนุชกาเห็นชาลูยืนอยู่คนเดียวจึงมาถามว่าทำไมวันนั้นชาลูถึงไม่บอกว่าเป็นน้องสาวของลักษมีชาลูบอกอนุชกาก็ไม่ได้บอกเช่นกันว่าเป็นภรรยาของอายุธอนุชกาบอกตอนนี้อีกฝ่ายคงจะรู้แล้วชาลูก็เดินหนีไปอายุธมาหาฤชีที่ทางเดินเห็นข้าวของกระจัดกระจายก็สงสัยฤชีบอกเขาพยายามทำให้ลักษมีพูดความจริงออกมาแต่การกระทำของเขากลับทำให้เธอไม่พอใจเขาไม่อยากให้ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยอีกครั้งเขาควรจะขอโทษที่เขากล่าวหาเธอทำให้พ่อประสบอุบัติเหตุแต่เขากลับควบคุมความรู้สึกของตัวเองไม่ได้เขาไม่อยากเสียเธอไปอีกครั้งอายุธบอกให้ใจเย็นๆพวกเขาจะต้องหยุดลักษมีเพราะเขาได้ยินมาว่าลักษมีจะไปจากที่นี่อายุธพบว่าฤชีได้รับบาดเจ็บที่มือและมีเลือดออกฤชีบอกเขาสบายดีและเดินจากไปอายุธสงสัยว่าทำไมชาลูถึงต้องปิดบังความจริงทั้งๆที่เธอก็รู้ทุกอย่างทางด้านอัญจันบอกดาดีว่าลักษมีเป็นตัวปัญหาของบ้านหลังนี้ดาดีบอกมันเป็นเรื่องภายในครอบครัวนี้และให้อัญจันอย่าได้เข้ามายุ่งอัญจันบอกการที่ลักษมีกลับมาทำให้ดาดีเปลี่ยนไปดาดีบอกเธอเป็นแบบนี้ไม่เคยเปลี่ยนแปลงให้อัญจันอย่าได้กล่าวหาลักษมีโดยไม่มีเหตุผลเพราะอัญจันไม่รู้จักลักษมีดีพออัญจันถามว่าทำไมดาดีถึงรักลักษมีมากและคงจะลืมไปแล้วว่าลักษมีนั้นทำอะไรกับวิเรนดาดาดีบอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับวิเรนดาเป็นอุบัติเหตุอัญจันถามดาดีว่าถ้าในอนาคตลักษมีทำอะไรมาริชกาดาดีจะยังคงเห็นว่าเป็นอุบัติเหตุหรือไม่ขอให้ดาดีตาสว่างเพื่อตัวเองและครอบครัวคิรันแอบได้ยินการสนทนาของทั้งคู่ต่อมาอัญจันพบลักษมีจึงถามว่าทำไมถึงกลับมาหลังจากที่ผ่านไปหลายปีทำไมถึงไม่บอกใครว่ายังมีชีวิตอยู่และที่กลับมาที่นี่ก็เพื่อผลประโยชน์ใช่หรือไม่ลักษมีบอกเธอเข้าใจว่าอัญจันหมายความว่าอย่างไรอัญจันบอกท้ายที่สุดแล้วผู้หญิงอย่างลักษมีจะไม่ได้อะไรเลยลักษมีบอกให้อีกฝ่ายพูดให้ชัดเจนอัญจันบอกผู้หญิงอย่างลักษมีแต่งงานกับครอบครัวที่ร่ำรวยและหอบเงินหนีไป เพื่อเอาไปผลาญกับความหรูหราสุขสบายจนเงินหมดลัศมีเป็นคนเจ้าเล่ห์มากที่ใช้ปาโรเป็นเครื่องมือและพ่อแม่ของลัศมีคงจะไม่ได้อบรมสั่งสอนลัศมีบอกให้อีกฝ่ายหยุดพูดเพราะอีกฝ่ายไม่ได้รู้จักตัวเธอดีพอและเธอไม่ต้องการที่จะให้ใครดูถูกพ่อแม่ลัศมีจะเดินจากไปแต่อัญจันบอกให้ลัศมีระวังตัวไว้เพราะเธอจะไม่ปล่อยให้ลัศมีเล่นกับความรู้สึกของนีลามลัศมีไม่ชอบนีลามและตัวเธอเองก็ไม่ชอบลัศมีเช่นกันลัศมีนึกถึงตอนที่นีลามกับฤชชีเคยต่อว่าเธอเธอก็รู้สึกเสียใจอายุธอยู่ที่ทางเดินคิดว่าเขาควรจะคุยกับชาลูและเผชิญหน้ากับลัศมีก่อนที่เธอจะไปจากที่นี่เขาเห็นชาลูเดินผ่านมาจึงได้หยุดเธอไว้ชาลูบอกให้เขาอย่าคุยกับเธอถ้าเขาโกรธอยู่อายุธถามว่าเธอรู้ได้อย่างไร ชาลูบอกใครก็รู้ได้ถ้าเห็นสีหน้าของเขาบอกให้เขาไปส่องกระจกดูอายุถามว่าทำไมเธอถึงปิดบังความจริงจากเขาชาลูแกล้งถามว่าความจริงอะไรอายุธบอกเธอก็รู้ดีอยู่แก่ใจชาลูบอกเวลาผ่านไปแล้วและพวกเขาต่างก็เดินหน้าต่อไปแล้วอายุธบอกพวกเขาต่างก็รู้ในสิ่งที่คนอื่นไม่รู้ชาลูบอกเธอไม่อยากจะคุยเรื่องนี้อีกเพราะเขาแต่งงานแล้วอายุธสงสัยบอกเขากำลังพูดถึงเรื่องของลัศมีต่างหากเพราะพวกเขาต่างก็รู้ว่าลัศมีท้องก่อนที่เธอจะไปจากบ้านหลังนี้และปาโรก็เป็นลูกสาวของฤชชีชาลูตกใจบ่ายเบี่ยงว่าเธอไม่รู้เรื่องจากนั้นเธอเห็นอนุชกาเดินผ่านมาจึงบอกให้อีกฝ่ายควบคุมอายุธและเดินจากไปฤชชีล้างแผลที่ห้องน้ำและรู้สึกเจ็บมากเขาคิดว่าลัศมีไม่เคยฟังใครเลยและเธอไม่ใช่สาวชาวบ้านที่ไร้เดียงสาฤชชีพยายามใส่ยาที่มือแต่เขาไม่สามารถทำได้ลัศมีเข้ามาในห้องน้ำและเห็นเขาฤชชีบอกเธอว่าถ้ายุทธส่งเธอมาทำแผลให้เขามันไม่จำเป็นเพราะเขาทำเองได้ลัศมีเห็นบาดแผลที่มือเขาจึงบอกเธอจะทำแผลให้ฤชชีบอกให้เธออย่าทำแผลให้เขาถ้าเธอไม่สามารถทำแผลให้เขาได้ตลอดไปลัศมีบอกเธอไม่รู้อนาคตและเธอใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันขอให้เขาอย่าพูดคำว่าตลอดไปอีกลัศมีทำแผลให้เขาฤชชีบอกเขายังคงไม่เชื่อว่าเธอลืมทุกสิ่งทุกอย่างระหว่างพวกเขาและเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วลัศมีนิ่งเงียบไปบอกพวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกันแล้วฤชชีถามว่าทำไมเวลาที่เขาเจ็บปวดเธอถึงรู้สึกเจ็บปวดด้วยและทำไมเธอถึงทำแผลให้เขา ลักษมีบอกถ้าเขาคิดว่าเธอต้องการอะไรเขาก็คิดผิดแล้วเธอไม่ได้มาที่นี่เพราะเขาแต่เพราะโรฮันต่างหากเธอพาปาโรมาร่วมงานวันเกิดของโรฮันไม่ใช่เพราะเรื่องอื่นไม่ว่าเขาจะเชื่อหรือไม่ก็ตามแต่ปาโรเป็นหลักฐานที่แสดงว่าเธอเดินหน้าต่อไปแล้วริชชีบอกเขารู้ว่าเธอท้องตอนที่เธอไปจากที่บ้านหลังนี้และมันเป็นความจริงที่ว่าเธอไม่ได้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างหรือเริ่มต้นชีวิตใหม่ลักษมีตกใจและโกหกว่ามันไม่เป็นความจริงริชชีบอกมันเป็นความจริงถามว่าที่เธอไม่ยอมกลับมาหาเขาเป็นเพราะเธอโกรธเขามากใช่หรือไม่